รู้ทันเหตุการณ์กับตัวเลข7ตัว สวัสดีครับผม joesnowwin นะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งใน EP 86 งวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 เลขเด็ดเลขดังมาแล้วจ้า เดี๋ยวในงวดนี้เรามาลองติดตามกันต่อว่าเลขเด่นๆจะเป็นเลขใดติดตามรับชมกันนะครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 เลขเด็ดโจสโนวิน ในงวดนี้เลขเด็ดโจสโนวินจะให้เลขเด่นหลักไปที่เลข 7 เลข 1 และเลข 9 ให้เลขเด่นรองไปที่เลข 0 และเลข 3 ก็สามารถจับเล่น 3 ตัวได้ดังนี้ครับ เลขเด็ดโจสโนวินในงวดนี้จะให้เลข 3 ตัวไปที่ 307 719 และ 317 และเลขเด็ดโจสโนวินจะให้เลข 2 ตัวเป็นเลขดังนี้นะครับ เลขเด็ดโจสโนวินในงวดของวันที่ 1 มีนาคม 2568 จะให้เลข 2 ตัวไปที่ 03 07 17 และ 19 เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูเลขดังรวมสรุปเป็นเลขเด่นกันบ้างว่าในงวดนี้แต่ละสำนักจะให้เป็นเลขใดติดตามรับชมกันนะครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 เลขดังรวมสรุปเป็นเลขเด่นในงวดนี้เราก็จะตามกันไปที่เจาะใจลุงหวัง เจาะใจลุงหวังให้เลขเด่นไปที่เลข 7 และเลข 8 มาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ให้เลขเด่นไปที่เลข 2 และเลข 3 ปักหลักสิบล่างให้เลขเด่นไปที่เลข 4 เลข 7 และเลข 9 ม้าสีหมอกให้เด่นบนไปที่เลข 4 และเลข 7 ให้เด่นล่างไปที่เลข 1 และเลข 5 อาจารย์หนูให้เด่นบนไปที่เลข 5 และเลข 7 ให้เด่นล่างไปที่เลข 3 และเลข 8 เจ้าพ่อปากแดงให้เลขเด่นไปที่เลข 5 และให้เลขรองไปที่เลข 8 นกตาทิพย์ให้เลขเด่นไปที่เลข 4 เลขดังรวมสรุปเป็นเลขเด่นได้เลขดังนี้นะครับ สรุปเลขดังรวมเป็นเลขเด่นในงวดนี้จะให้เลขเด่นไปที่เลข 4 เลข 5 และเลข 7 ก็สามารถจับเล่น 3 ตัวได้ดังนี้ครับ สรุปเลขดังรวมเป็นเลขเด่นในงวดนี้จะให้เลข3ตัวไปที่457ตัดเล่น2ตัวได้57 45และ47สลากสัญจรออกเดินทางไปพังงา ลุ้นกันว่าตัวเลข9จะมาไหม ให้9เด่นคู่กับ1เดินทางไป5ยังไหวในงวดนี้มีแต่รวย ผมก็ขอจบการนำเสนอรู้ทันเหตุการณ์กับตัวเลข7ตัว EP 86 งวดวันที่1มีนาคม 2568 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีถูกหวยร่ำรวยและขอฝากกดติดตามโจสโนวินกันด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
Okay. Yeah.